เปิดดวงชะตาราศีและก็ลัคนาราศีธนูนะครับนะคนถือคันธนูนะในเดือนเมษายน 68 นะครับชาวราศีธนู ก็ต้องบอกว่าธนูนะอดทนหน่อยนะครับอดทนหน่อยอีกอึดใจเดียวนะอีกอึดใจเดียวนะครับ อีกอึดใจเดียวนะครับธนูก็จะกลายเป็น ราศีที่โชคดีนะครับแล้วก็ดวงดี ติดอันดับต้นๆนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ย ในเดือนพฤษภาคมนะก็จะยกย้ายเข้าเล็งดวงชะตาราศีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์แต่ว่าด้วยอิทธิพลเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะไปในทางดีนะครับครอบคลุมดี แต่ก่อนจะถึงพฤษภาคมเนี่ยเราต้องผ่านเดือนเมษาไปให้ได้ก่อน โดยที่ ถือว่าโชคดีนะชาวราศีธนูเนี่ยก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แหละเปรียบเสมือนแมวก้าวชีวิตเหมือนกันนะครับ ธนูเนี่ยเจออุปสรรคนะเจอความยากลำบากในหลายๆอย่าง เจอความติดขัดในหลายๆอย่างเจอ ปัญหาให้ต้องแก้อยู่หลายๆอย่างนะครับ บางคนเจอเรื่องสุขภาพบางคนเจอเรื่องหนี้สินบางคนเจอเรื่อง อริศัตรู โดนกลั่นแกล้งบ้างละคนไม่ชอบเราบ้างละมีนะครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันกำลังจะดีขึ้น ในเดือนพฤษภาคม หลังวันที่13พฤษภาคมแต่ก่อนถึง13พฤษภาคมเนี่ยนะ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่ เริ่มที่จะทิ้งทวนนะครับ เมษายนนี้นะครับแต่ข้อดีนะก็คือว่าปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆที่คุณอาจจะยังแก้ไม่ได้ตอนนี้แต่ว่า มันจะมีกำลังใจมากขึ้นมันจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีกำลังใจในการแก้ปัญหา คุณรู้สึกว่าคุณมี power คุณแบบสามารถจะขับเคลื่อนได้แก้ปัญหาได้บุกลุยไปข้างหน้าได้นะครับแสวงหาความสำเร็จได้ มีอะไรที่แบบ เป็นปัญหา คุณจะมองว่าเป็นความท้าทายแล้วก็บุกเบิกนะครับ มี power ในการบุกเบิกสิ่งใหม่ได้นะครับจริงๆก็ถูกหลักเพราะว่าการมองปัญหาเป็นความท้าทายมันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงกระตุ้นนะมีแรงฮึกเหิมนะทำให้เฮ้ยมันความท้าทายว่ะท้าทายที่ทำให้เราต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะครับซึ่งถูกแล้วนะครับธนูนะครับหมอแมนคิดว่า ความท้าทายที่คุณเจอคุณสามารถที่จะผ่านพ้นแล้วก็พิชิตมันได้ นะครับ มันอีกไม่นานแล้วนะครับถ้าเป็นการขึ้นบันไดก็เหลืออีกแค่ประมาณแบบขั้น2ขั้นแล้วนะครับก็จะถึงจุดมุ่งหมายของคุณแล้วนะอีกนิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นโดยดวงชะตาภาพรวมของชาวราศีธนูเนี่ยนะครับมันจะเจออุปสรรคแต่อาจจะเป็นอุปสรรคโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับก็ เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วล่ะนะครับคราวนี้เรามาเจาะกันเรื่องการงานบ้างนะครับนะการงานของชาวราศีธนูช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการเจรจาติดต่อสื่อสารการประสานงานต่างๆนะครับงานเอกสารก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับอาจจะต้องทำเยอะหน่อย มีดีเทลค่อนข้างเยอะนะครับต้องลงทุนลงแรงต้องแบบใช้สมองเยอะนะครับบางคนอาจจะต้องเดินทาง นะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทำมาได้ดีโดยเสมอ นะครับเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นเทวีโชคนะครับดาวพุธจะ ยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง ที่ไม่ค่อยจะดีนะครับในวันที่ 11 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้น 11 เมษายนเนี่ยนะสิ่งที่จะต้องระวังเลยนะก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานนะเกี่ยวกับเรื่องของงาน เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ นะครับการซื้อขายต่างๆงานที่เกี่ยวกับเอกสารมีเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่ง การเซ็นสัญญาต่างๆนะ การทำงานกับหุ้นส่วนการร่วมหุ้นต่างๆเนี่ยมันจะมีปัญหา บางทีอาจจะเกิดจากตัวเราก็ได้บางทีอาจจะเกิดจาก หุ้นส่วนของเราก็ได้นะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวปัตตนิดาวหุ้นส่วน นะครับแล้วเป็นดาวการงานด้วยสถิตเป็นนิดเนี่ยก็คือว่า มันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะ แล้วก็เป็นประเกษตรก็เป็นความไม่สมบูรณ์ถึงแม้เราจะพยายามแก้ปัญหายังไงให้มันกลับมาสมบูรณ์ 100% มันก็ไม่สมบูรณ์ นะครับ เพราะว่าดาวเขาไม่ได้ย้ายไปไหน นะดาวไม่ได้เปลี่ยนแปลงพอย้ายไปเป็นนิด เป็นประปุ๊บเนี่ยวันที่ 11 เมษายนเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับสักพักหนึ่งเลยนะครับ ดาวพุธจะย้ายอีกทีเนี่ยก็1พฤษภาคมนะครับวันแรงงานเพราะฉะนั้นก็ประมาณสัก20วันโดยประมาณแล้วกันนะคุณอาจจะต้องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่อง หุ้นส่วนนะเรื่องธุรกิจคู่ค้าต่างๆปวดหัวหน่อยนะครับบางทีอาจจะมีเอกสารที่ ชำรุดเสียหายหรือสูญหายหรือบิดเบือนนะครับที่ต้องแก้ไขนะครับงานเอกสารต่างๆนะครับก็พยายามใช้ความรอบคอบตรวจสอบให้ดีนะครับ เรื่องการค้าการขายกระทบหน่อยใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับกระทบนิดนึงนะคุณอาจจะแบบ ค้าขายอาจจะฝืดหน่อย <laughs> หรือนะออเดอร์ถูกยกเลิกนะครับหรือถ้าเกิดสมมติว่า น้องๆท่านใดที่เป็นเซลล์สมมติว่าเป็นเซลล์ขายรถในเนี่ยงานมอเตอร์โชว์เนี่ยที่กำลังจัดขึ้นนะ ใครเป็นเซลล์ขายรถที่ราศีธนูลัคนาธนูนะ หรือคือกระทบเยอะจริงๆธนู มีนกัน อะไรเงี้ย กระทบตรงที่ว่าอะไรรู้ไหม คุณอาจจะได้ยอดจองเยอะแต่พอ ไปเป็นแบบ ยื่นไฟแนนซ์แล้วอะไรแล้วเนี่ย มันจะมีลูกค้าที่ไม่ผ่านไฟแนนซ์เยอะ นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเฮ้ยมีแต่ยอดจองอะเยอะแต่แบบยอดที่ปล่อยรถจริงๆอาจจะน้อยกว่า พอสมควรนะครับ เนื่องจากไง เหมือนมาดีๆอ่ะช่วงเดือนต้นเดือนเมษาเนี่ยเหมือนมาดีๆดาวพุธเป็นเทวีโชคคือดีมากพุธนี่คือเอกสารหรือการจอง นะครับแต่หลังจาก11เมษาแล้วโอ้โหดาวพุธเนี่ย ตกคำว่าเสื่อมแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะ ก็มีปัญหา แสดงว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบ เกิดอุบัติเหตุตรงนู้นตรงนี้ นะ statement ลูกค้าไม่โอเคอย่างเงี้ยนะครับรถส่งมอบไม่ได้ส่งไม่ทันลูกค้าถอนจองอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างนะว่าถ้าเป็นน้องๆเซลล์นะอาจจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ นะครับก็ว่ากันไปนะ สำหรับราศีธนูนะครับก็อดทนหน่อยนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการเงินแล้วเนี่ยการเงินเป็นดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งสหัชชะ การเงินจะมาจากการที่คุณได้พบปะพูดคุยนะครับ แล้วก็มี connection กับคนมากๆนะการเงินถึงจะเข้า ถ้าเกิด สมมุติว่าถ้าคุณทำอาชีพที่เป็นแบบ introvert มากๆไม่ค่อยคุยกับใครเนี่ยแต่บางทีมันอาจจะอืดๆหน่อยนะเรื่องการเงินนะ นอกจากถ้าคุณทำอาชีพแบบ ออนไลน์นะครับออนไลน์เนี่ยพอไปได้ ออนไลน์พอไปได้เพราะออนไลน์มันก็คือเครือข่าย เวลาที่คุณแบบลงตามแพลตฟอร์มต่างๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยช่วยได้นะครับ ก็ แล้วถ้าใครต้องเดินทางนะครับอันนี้เป็น ที่มาทางการเงินที่โดดเด่นในดวงชะตา ก็ต้องเดินทางต้องทำงานหนักนิดนึงนะครับคุณอาจต้องแบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะในงานของคุณถ้าคุณทำงานคนเดียวก็รับภาระคนเดียวอยู่แล้วแต่ถ้าคุณทำงานเป็นทีม จะกลับกลายเป็นว่าคุณก็เป็นคนที่ ทำงานมากที่สุดในทีม <laughs> หรือแบกรับ ภาระแบกรับความเสี่ยงมากที่สุดในทีมนะนึกออกไหม เพราะว่า โอ้โหดาวการงานคุณอยู่ดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวภาระอยู่แล้ว <laughs> นะก็ต้องรับภาระเยอะหน่อยรับความเสี่ยงเยอะหน่อย นะครับนะถึงจะได้เงินใช่ปะต้องเป็นงานลักษณะนี้ถึงจะเป็นช่องทางทางการเงินที่โดดเด่นสำหรับราศีธนู นะครับหรือ ช่วงนี้ถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับกสิกรรมนะเกี่ยวกับเกษตรกรรมอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีปัญหาทำได้ตามดวงนะครับ เรื่องการเงินก็ถือว่าโอเคนะไม่มีปัญหาหรอกเรื่องการเงินเนี่ยยังหาได้อยู่ยังมีความมั่นคงยังมีเสถียรภาพอยู่นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับซึ่งก็ แน่นอนครับราศีธนูเนี่ยก็มีดาวคู่ครองคือดาวพุธเหมือนกันดาวพุธก็ขยับนะครับจากเทวีโชคเดี๋ยวไปเป็นนิดเป็นประเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีในช่วง10วันแรก11วันแรกเนี่ยความรักสดใสซับซ่า <laughs> ความรักยังโรแมนติกความรักยังนะจ๊ะจ๋าหวานมันฉันคือเธอนะ <laughs> ยังรู้สึกว่ายังดีกันอยู่นะครับช่วงประมาณสัก10วันแรกหลังจากวันที่11เป็นต้นไปเนี่ยโอ้โหเธอเอ๋ย <laughs> นะครับนะก็อาจจะพบเจอปัญหานะครับการกระทบกระทั่งกันหรือว่า ในความคิดคำพูดเนี่ยนะไม่ลงรอยกันนะอุดมการณ์อุดมคติเนี่ยไปคนละทาง นะครับในเดือนเมษายนนี้ก็ต้องมีสติหน่อยนะครับให้ระวังการบิดเบือนข่าวข้อมูลข่าวสารคำพูดอะไรต่างๆหรือการเข้าใจกันผิด บางคนบางทีคู่ของคุณก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดโกหกหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นการเข้าใจกันผิดนะครับก็ต้องมานั่งคุยกันใช้สตินะครับใช้ความใจเย็นนะครับพูดคุยกันนะการพูดคุยกันนะครับสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาไปได้ขอให้ใจเย็นเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อดทนหน่อยนะครับเดี๋ยวพอเข้าสู่ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยความรักของคุณก็จะปรับตัวดีขึ้นนะครับเพราะนั้นปัญหาตรงนี้มาแค่ช่วงสั้นๆนะครับกินเวลาประมาณครึ่งเดือนนั่นแหละเนาะอ่ะสู้ๆในจุดนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องของสุขภาพและโชคลาภชาวราศีธนูนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับก็ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ยังไม่ได้ดี 100% แต่ดีขึ้น นะครับคุณเจ็บป่วยอะไรมีโรคประจำตัวอะไรมีอาการอะไรยังไงนะครับมันอาจจะยังเป็นอยู่แต่ว่า มีการรักษาที่คืบหน้ามีการได้กินยาแล้วมันก็ค่อยๆหายนะครับ มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับก็รักษากันไปสำหรับคนที่เจ็บป่วยอยู่สำหรับคนที่สบายดีนะครับช่วงนี้นะครับก็ความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยลดน้อยลงนะลดน้อยลงนะครับแต่ขออย่างเดียวนะเรารู้แล้วอย่างนี้เราก็อย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจากสุ่มเสี่ยงแบบ ที่จะเจ็บป่วยนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรสุ่มเสี่ยงไม่นำตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสุ่มเสี่ยงรับรองก็ไม่ป่วยนะถึงป่วยก็ป่วยน้อยนะถ้าเกิดเราไม่ดูแลตัวเองนะนำพาตัวเองไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงรับรองว่ามีโอกาสที่จะเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บได้ง่ายนะครับตรงนี้ฝากไว้นะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับดาวโชคลาภของคุณเนี่ย สถิตเป็นมหาอุดเลยนะครับอยู่ในเรือนพันธุด้วยเพราะฉะนั้นก็โดยภาพรวมทั้งเดือนเนี่ยนะครับที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะหรือว่าคนในครอบครัวนี่แหละก็จะโดดเด่นเป็นสื่อด้านโชคลาภให้คุณได้ตลอดทั้งเดือนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปที่ทำแยกแต่ละราศีนะโดยละเอียดนะครับว่า โดยแนวโน้มดาวโชคลาภของคุณเป็นแบบนี้แล้วดวงโชคลาภสิ่งที่คุณจะได้มีเกณฑ์ได้ไหมอะไรยังไงอันนั้นก็ในคลิปแยกเรื่องโชคลาภนะครับก็ฝากรับชมกันเนาะ นี่คือราศีธนูนะครับนะดวงชะตานะครับก็ประมาณนี้นะครับ อดทนหน่อยนะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียว เมื่อวันที่13พฤษภาคมย่างเข้ามาถึงนะครับเมื่อใดนะ13พฤษภาคมนะ ดาวพฤหัสจะตกเป็นปราเกษตรแต่เล็งลัคนาราศีธนู สิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่า แถมนิดนึง สิ่งที่มันจะได้สิ่งที่คุณจะได้สิ่งที่ จะโดดเด่นนะครับก็คือทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่อง นะใครยังไม่มีรถคุณอาจจะได้รถแต่ว่ารถนั้นอาจจะได้เป็นรถมือสองนะครับหรือรถที่แบบว่า อาจจะมีบางอย่างที่เราไม่ได้ถูกใจ 100% นะครับ มีบางอย่างที่แบบ มีปัญหานิดหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับหรือใคร เล็งที่จะได้ที่อยู่อาศัยใหม่หรือย้ายยกย้ายที่อยู่อาศัยเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะย้ายได้สำเร็จแต่อาจจะไม่ถูกใจ 100% หรือแม้กระทั่งเนี่ยในเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับเรื่องคู่ครองคนรักเนี่ยนะบางทีคุณอาจจะแบบ เกิดจับพลัดจับผลูมีคู่ขึ้นมาสำหรับคนโสดนะหรือสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้อง ระมัดระวังอะไรบางอย่างนะครับที่มันอาจจะไม่ถูกใจเรา 100% แต่โดยภาพรวมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น นะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยไม่ค่อย น่าเป็นห่วงหรอกนะครับ มันข้อเสียมันก็มีเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปที่ดาวพฤหัสย้าย นะครับจะได้ดูกันละเอียดละเอียดเลยนะตรงนี้เอาแค่เดือนเมษายนก่อนเอาให้ผ่านพ้นไปให้ได้ก่อนนะเอาให้รอดตรงนี้ก่อนผ่านตรงนี้ก่อนนะครับ ผ่านอุปสรรค ในโค้งสุดท้ายก่อนนะสำหรับราศีธนูนะครับ นี่คือทั้งหมดของเดือนเมษายน68ครับสำหรับดวงชะตาราศีธนูครับขอให้โชคดีและมีความสุขครับ